สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอปพลิเคชัน Facebook นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีการเพิ่มเพื่อน ทีละเยอะๆยังไงไม่ให้โดนบล็อกแล้วก็ไม่ให้ดูเป็นสแปมนะคะ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อาจจะเพิ่งเปิดบัญชี Facebook อะค่ะ ขึ้นมาใหม่ หรือว่าใครที่ใช้มานานแล้วก็ตามค่ะ เราต้องการเพิ่มเพื่อน ให้มีจำนวนเพื่อนที่เยอะๆ อาจจะเพื่อทางธุรกิจหรือว่าเหตุผลบางประการของเพื่อนๆเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันเลยค่ะ อย่างแรกก็มาที่แอป Facebook นะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าหลัก ก็ให้เรามาที่ขีดสามขีดด้านบนตรงนี้นะคะ ถ้าเป็น iPhone จะอยู่ด้านล่างนะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็มาคลิกคำว่าเพื่อนตรงนี้นะคะ เลื่อนลงมานะคะ อันนี้จะเป็นโปรไฟล์ Facebook ของระบบที่เขาแนะนำเรานะคะ แล้วก็จะมีปุ่มเพิ่มเพื่อนอะไรพวกนี้ค่ะ ปกติแล้วเราจะมากดเพิ่มเพื่อนเพิ่มเพื่อนเพิ่มเพื่อนข้างนอกแบบนี้กันใช่ไหมคะ ก็กดไปเรื่อยๆ แต่ว่าการเพิ่มเพื่อนแบบนี้ค่ะ Facebook เขาก็อาจจะมองว่าเป็นการสแปมหรือว่าเราอาจจะโดนบล็อกบัญชี Facebook ได้นะคะ ก็วิธีการโดยให้เพื่อนๆเข้าไปที่โปรไฟล์ของ Facebook เขาอะค่ะ แล้วก็มากดที่เพิ่มเพื่อนตรงนี้นะคะ คลิกออกนะคะ แล้วก็มากดไปเรื่อยๆค่ะ กดเข้าโปรไฟล์เขา แล้วก็มากดเพิ่มเพื่อนแบบนี้ค่ะ ค่อยๆทำไปนะคะ ถ้าใช้แบบนี้ค่ะ ก็จะดีกว่าการที่เรามาคลิกเพิ่มเพื่อนเพิ่มเพื่อนแบบนี้ ซึ่งจะอาจทำให้ Facebook เราโดนบล็อกได้ ก็คือเราเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ของเขาเลย แล้วก็กดที่เพิ่มเพื่อนไปเรื่อยๆค่ะ เพื่อนๆก็ลองนำไปใช้ดูนะคะสำหรับใครที่ต้องการเพิ่มเพื่อน คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้า เกี่ยวกับมือถือแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ channel เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ